คนลาวแทบหงายเงิบหลังต้มกันเอง เมื่อไร้เงาทีมกู้ภัยไทยและกองทัพไทยไม่มาช่วยน้ำท่วมลาวแบบไม่เป็นอย่างที่คาดไว้ เรียกได้ว่ากลายเป็นดราม่าทันทีกันเลย หลังจากประเทศลาวกำลังเจอน้ำท่วมหนัก ต้องการความช่วยเหลือด่วนจากประเทศไทย รอคอยให้คนไทยทั่วประเทศให้มาช่วยลาวด่วน กับเหตุการณ์น้ำท่วมที่แขวงหลวงน้ำทา ตอนนี้กำลังเจอน้ำท่วมหนัก ได้มีน้ำท่วมเข้าชุมชนและสถานที่สำคัญ ฝนยังไม่หยุดตกขณะนี้เกิดน้ำป่าไหลทะลักเข้าบ้านเรือนประชาชน สืบเนื่องจากวันที่ 9 กันยายน เกิดจากฝนตกหนัก เกิดน้ำป่าและน้ำในแม่น้ำเอ่อท่วมจากอิทธิพลพายุยางิ โดยก็ได้มีทางด้านคนดังลาวที่ชื่อว่ามาดามโบพิจิกาบุญกว้างออกมาเปิดเผยข่าวดีให้คนลาวเฮลั่นว่า ขออนุญาตระดมกู้ภัยจากไทยทั่วประเทศต้องการเคลื่อนย้ายอพยพพี่น้องหลวงน้ำทาประเทศลาว แถมบอกอีกว่า ทีมกู้ภัยไทย ตอนนี้มีติดต่อมาพร้อมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนลาวแขวงหลวงน้ำทาแล้ว และมาล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เผยว่ากองทัพเรือประเทศไทยได้มีการสมทบเดินทางเข้ามาลาวเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนลาวแขวงหลวงน้ำทาโดยเฉพาะและมีการชื่นชมขอบใจน้ำใจคนไทย แต่อย่างไรก็ตามในความจริงแล้วกองทัพเรือแห่งประเทศไทยนั้นเดินทางไปช่วยเหลือน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงราย โดยก็อ้างอิงจากเฟซบุ๊กของกองทัพเรือแห่งประเทศไทยได้เผยว่ากองทัพเรือเร่งสนับสนุนเรือผลักดันน้ำช่วยเร่งระบายน้ำพื้นที่จังหวัดเชียงรายวันที่ 9 กันยายน 2567 กองทัพเรือเป็นประธานปล่อยขบวนรถลำเลียงเรือผลักดันน้ำพร้อมกำลังพลอุปกรณ์และยุทโธปกรณ์เพื่อไปปฏิบัติภารกิจผลักดันน้ำในพื้นที่จังหวัดเชียงรายณ อู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้ากรมอู่ทหารเรือพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการตามที่จังหวัดเชียงรายโดยหลังจากที่ความจริงดังกล่าวนี้ได้ถูกเปิดเผยออกมาก็ทำเอาทางด้านมาดามโบคนดังลาวแทบหงายเงิบทันทีและมีการลบโพสต์ของตนเองทิ้งอย่างรวดเร็วแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นกระแสดราม่าทันทีเมื่อเรื่องนี้ถึงหูคนไทยที่ตอนนี้ก็กำลังเผชิญภัยน้ำท่วมรุนแรงไม่ต่างจากประเทศลาวและต้องการความช่วยเหลือจากทีมงานกู้ภัยของไทยและกองทัพไทยทั่วประเทศให้มาช่วยเหลือคนในชาติก่อนแต่ทว่าคนลาวแทนที่จะมาช่วยเหลือไทยบ้างแต่กลับร้องขอให้ไทยไปช่วยเพียงอย่างเดียวแถมยังมีคนลาวบางคนออกมาหาเรื่องบอกไทยอย่าเสือกช่วยลาวซะงั้นงานนี้ก็ได้ทำเอาคนไทยหลายคนออกมาเปิดเผยเหตุผลสำคัญว่าทางทีมงานกู้ภัยไทยต้องได้รับการอนุญาตอะไรบ้างก่อนสามารถเดินทางมาช่วยพี่น้องลาวหรือเป็นไปได้หรือไม่ที่กองทัพไทยจะสามารถเดินทางไปช่วยเขตแดนที่ไม่ใช่ดินแดนของตนอย่างประเทศลาวดังคนไทยท่านนี้ได้เผยว่า
ยิ่งเข้าไปช่วยเหลือ มันต้องให้เจ้าของประเทศยินยอมก่อน เพราะไม่ได้เข้าไปตัวเปล่า ต้องนำอุปกรณ์ต่างๆเข้าไปด้วย และเครื่องดื่มอุปโภคบริโภคก็ต้องได้รับอนุญาตด้วย มีข้อจำกัดอะไรบ้างที่สามารถทำได้และทำไม่ได้ เรื่องจุดช่วยเหลือ ที่พักอาศัย รวมทั้งหมด การอนุญาต และอำนวยความสะดวกด้วย เช่นบัตรผ่านแดน การตรวจตรา การได้รับการยกเว้นสิทธินำเข้า และนำออกอุปกรณ์ เช่นการนำอุปกรณ์ไปช่วยตอนเข้าไปช่วยได้ แต่นำออกดันไม่ให้ออก คือเอาไปช่วยแล้วนะครับ อุปกรณ์ กู้ภัยต่างๆ เวลาเอากลับ อุปกรณ์พวกนี้ เจ้าหน้าที่ไม่ให้เอากลับนะครับ ยึดไว้ที่ด่านนั่นแหละครับ และที่สำคัญที่สุด ทางประเทศที่ขอความช่วยเหลือต้องทำหนังสืออย่างเป็นทางการ มายังประเทศไทยก่อน แม้นทางไทยหรือทั่วโลก ประเทศต่างๆ อยากเข้าไปช่วยเหลือ ก็ไม่สามารถไปช่วยได้ ถ้าเจ้าของประเทศไม่อนุญาต หรือทำหนังสือร้องขอมา ดูกรณี 13 หมู่บ้าน มีองค์กรประเทศต่างๆ อยากช่วยเหลือไทย ก็มาช่วยไม่ได้ทั้งหมด ประเทศไทยก็เลือกเอาและอำนวยความสะดวก ให้เท่าที่จำเป็น หวังว่าคงจะเข้าใจนะ สรุปก็คือ รัฐบาลลาวนี่ไม่ได้ทำหนังสือขอความช่วยเหลือจากไทย เข้าไปก็คือบุกรุก เข้าประเทศโดยผิดกฎหมาย ต้องรับโทษตามกฎหมายของประเทศนั้นๆนะครับ เข้าใจนะครับ คนที่มาทำคลิป นะครับ น้ำท่วมลาวไร้กู้ภัยไทย คนลาวคิดถึงกู้ภัยไทยนะครับ
และอย่างที่คุณสรรหามาให้ดูได้กล่าวไว้ที่การจะให้กู้ภัยไทยหรือระดับกองทัพเรือไทย เดินทางมาช่วยน้ำท่วมลาวนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆและต้องมีขั้นตอนหลายอย่างจึงจะสามารถเดินทางไปช่วยได้นั่นเอง และอย่างที่เราทราบกันว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่ลาวที่กำลังเจอน้ำท่วมหนักแต่ประเทศไทยเองก็หนักหน่วงเช่นกัน โดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงรายนั้นเองที่ตอนนี้หลายบริเวณกำลังเจอน้ำท่วม บ้านเรือนหลายหลังจมไปกับน้ำประชาชนไทยต้องการความช่วยเหลืออีกมากมาย ไม่ต่างจากลาว ประชาชนลาวเลย แต่อย่างไรก็ตามนอกจากข้อจำกัดและขั้นตอนต่างๆ ต่อกับการนำเอาอุปกรณ์หรือทีมงานกู้ภัยไทย เข้ามาช่วยลาวแล้วนั้นก็ยังมีอีกหลายเหตุผลที่คนไทยไม่ขอเข้ามาช่วยลาวน้ำท่วมอีก เนื่องจากปมเดิมที่แต่ละครั้งที่คนไทยมาช่วยลาว แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่าคนลาวหาว่าไทยเสือกเรื่องของลาวซะงั้นอย่างที่คนไทยท่านนี้ได้มีการสรุปเหตุผลที่งานนี้คนไทยไม่ขอไปช่วยน้ำท่วมที่ลาวอีกต่อไป โดยท่านนี้ได้เผยเอาไว้หลายข้อว่า คนไทยคนไหนลืม ผมคนหนึ่งที่จะไม่ลืมที่กู้ภัยไทยไปช่วยเขื่อนแตกที่อัตตปือ ยังด่าไทยหาว่าเสือกมาทำไม ไม่ลืมที่ผู้ว่าการแขวงลาวขอแต่ตม.ลาวเข้มงวดกวดขันกับคนไทย ไม่ลืมที่กู้ภัยไทยไปช่วยแล้ว บอกว่าไม่ได้ขอมาทำไมเสือกพากันเสนอหน้ามาเอง บริจาคโลงศพคิดภาษีเก็บภาษีเต็มเหมือนสินค้า ไม่ลืมต้มยำกุ้ง ประเทศแรกที่ไม่รับเงินบาทคือลาว ไม่ลืมประธานมวยลาว ไม่ลืมตำรวจและกองหลอนที่คอยจับนักท่องเที่ยวไทยรีดเงิน ไม่ลืมเอาเท้าเขี่ยพาสปอร์ตไทย ไม่ลืมที่เขาบอกว่าไทยไม่เที่ยวลาว ลาวก็ไม่ง้อ เพราะเขาก็มีพ่อจีนพี่เวียดนาม ไม่ลืมคนไทยไปเที่ยว 1 ล้านคน ลาวไม่อยากต้อนรับ แต่ลาวอยากได้ทัวร์จีนศูนย์เหรียญ ไม่ลืมเงินกีบอ่อนค่าก็โทษเงินบาท ใครลืม แต่ผมไม่เคยลืม และนี่เองก็คือคำยืนยันของคนไทยที่งานนี้เรียกได้ว่าไม่ขอไปช่วยน้ำท่วมลาวอีกต่อไปแล้ว ทำเอางานนี้ คนลาวหลายคนคงหนักใจไปตามๆกัน เพราะหากขาดความช่วยเหลือจากไทยก็ได้แค่พึ่งตัวเองอย่างยากลำบาก เพราะตอนนี้สภาพน้ำในลาวก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้น และในเร็วๆนี้ทางพี่จีนก็เตรียมปล่อยน้ำผ่านเขื่อนเข้ามายังลาว
ແລ້ວ. ໄປແລ້ວ. ຍັງລົດເຮົາຝາກຄົນບັດນີ້ນະ.
ซึ่งยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน ทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทย ผ่านพ้นภัยน้ำท่วมเร็วๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดรี่ ดราม่า